สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับคือเก่าครับมื้อนี้พามาเบิ่งนาอีกหน้าหนึงครับ ก็หลังจากที่ฝนตกมากถือว่ามีน้ำครับ ใช่ได้เลยครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ท้องฟ้าจักหน่อยครับ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ นี่ครับ ครับ วิถีบ้านเฮาครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องติดตาม ช่องเกษตรวันละนิด กับวิถีบ้านเฮาโดยบอยวิถีบ้านเฮาครับพามาเบิ่ง ให้เบิ่งหน้าคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกมาครับ ถือว่า <coughs> ได้ น้ำพอสมควรครับ กะว่าอีก อาทิตย์สองอาทิตย์ให้เขาได้ปรับสภาพสักหน่อยครับ ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ย เพื่อที่สิ ให้เขาได้ดื่มขึ้นตามน้ำครับเพราะว่า ถ้าเกิดมาเรื่อยๆถ้าเราบ่เร่งปุ๋ยก็ บ่ใส่ปุ๋ยจักหน่อย เขามันอาจสิบ่บ่ทันน้ำครับ แต่ปกติโดยธรรมชาติแล้ว เขามันก็สิทันน้ำครับ มันจะขึ้นตามน้ำนะครับ ถือว่า มี น้ำพอสมควรครับ <coughs> คิดเป็น สัดส่วนก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในแต่ละงาน น้ำ อาจจะบ่หลายถือว่าเกือบทั่วงานหน้าแล้วครับถ้ามาอีกเทื่อสองเทื่อก็ คือสิล้นงานหน้าเลยครับ นี่ครับพามาเบิ่ง บรรยากาศครับ บรรยากาศ ไร่ชาวนาเฮาปีนี้ครับ ถือว่า ขอให้ฝนดีครับ ตลอดฤดูกาลแล้วกันครับ เราก็สิได้ ข้าวได้น้ำพี่น้องก็สิได้อยู่ได้กินครับ จากนั้นก็ฝากติดตามครับทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ โดยบอยวิถีบ้านเฮาครับ สิได้นำเสนอ รูปแบบการเป็นอยู่ แบบบ้านๆครับ แล้วก็เรื่องราวของการเกษตร นะครับ เก็บความรู้ เล็กๆน้อยๆเพื่อพี่น้องได้นำไปประยุกต์ใช้ครับใน การเกษตรเกษตรกรนะครับ ฉะนั้นก็ฝากติดตามครับ ครับ ถือว่าได้เขาได้น้ำ ถือว่าเขา น้ำดีครับ ถ้าฝนฟ้า ตกมาถูกต้องตามฤดูกาลทรง ฝนฟ้าทรงกับเขากับสีงามเลยครับปีนี้มันทรงอยู่ คืออยู่ครับ อาจจะได้ก็ฝาก ติดตามครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ